กล่าวถึงครอบครัวยากจน ชนบทเศร้าสลด คิดขึ้นมา คิดแล้วน่าสงสาร น้ำตาต้องไหลพราก ต้องหาปลาได้ของป่า ท้องนานานาพันธุ์ เที่ยวหาผักท้องนา ฟืนขายมีรายได้เลี้ยงครอบครัว โอแลจนตัวสั่น เศรษฐกิจมันย่ำแย่ไปทุกวัน ตัวเรานั้นท้อตาย ไม่ไหวจนจะหาไปพึ่งใครที่ใดหนอ โอแลบ่าวที่ใดหนอ จะหาไปพึ่งใครที่ใดหนอ คิดถึงเรื่องแม่พ่อ นี่น้ำตาผมย้อยไหล ยิ่งคิดนี่ยิ่งแค้นแน่นหัวใจ น้ำตาไหลนองหน้า นี่ทุกครามา พี่ทอง พี่แก้ว พี่โถครับ พี่ทั้งสามคนเปรียบเสมือนเป็นบุพการีของผม พ่อแม่ผมตายแต่ผมยังเด็ก ก็มีพี่ทั้งสามคนนี่แหละครับ ที่ดูแลผมให้ผมเติบใหญ่ ผมคิดอยู่ในใจอยู่ตลอดครับว่า ถ้าผมเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่ง ผมจะบวช เพื่อที่จะทดแทนบุญคุณพี่ทั้งสามคน เพราะพี่ทั้งสามคนเปรียบเสมือนเป็นบุพการี เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งแม่ เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งเพื่อน ผมคิดอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่มีพี่ทั้งสามคนเนี่ย ผมเนี่ยจะมีชีวิตรอดถึงตอนนี้หรือไม่ แต่พี่ครับ วันนี้เรามานั่งพูดคุยกันสักนิดหนึ่ง พี่ เราเป็นคนยากคนจน หาเช้ากินค่ำ งานหนักเอาเบาสู้ เราทำทุกอย่าง ดังที่เขาบอกว่า มีเงินเขานับว่าน้อง มีทองเขานับว่าพี่ ไอ้เรื่องนั้นถูกต้องมานพ ก็บอกแล้วว่ามีเงินเขานับว่าน้อง มีทองเขานับว่าพี่ ถูกต้องครับพี่ อันเลย ก็บอกแล้วมีเงินนับว่าน้อง มีทองนับว่าพี่ แต่ไม่มีเงินไม่มีทอง ว่าพรือแก้ว หมาหมูหมีไม่ผัดแล เราเป็นคนยากคนจน หาเช้ากินค่ำ จนจริงกว่าป้าเรา พันพรือได้ทอง อ่ะ มึงต้องเข้าใจกันไอ้แก้ว คุยเล่าให้ฟังเลย จนเรานี่มันจน จนไม่ธรรมดา พันพรือจนไม่ธรรมดา จนแล้วไม่มีเบี้ยจ่าย ถูกแกทอง ถ้าจนแล้วยังเบี้ยจ่ายแล้วพักจน ทำพรือดีเรานี่ เราต้องหางานทำพี่ ตอนนี้เงินในบ้านเราไม่มีแล้ว แล้วข้าวสารในบ้านไม่มีแล้ว นี่แสดงว่าข้าวสารในบ้านไม่มีแล้วมานพ ถูกต้อง ฉิบหายแล้ว ผีอยู่ไหนไอ้แก้ว อะไรก็ ว่าผีอยู่ไหน เออ บ้านเรา พรือผีอยู่ไหน มึงคิดแล เมื่อ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา ข้าวสาร 1 โลกินไม่ได้แค่เดือนก็แล้ว อะไรก็ ว่าข้าวสารกูซื้อมาอาทิตย์หนึ่ง ข้าวสาร 1 โลกินไม่ได้แค่เดือนก็แล้ว แล้วข้าวสารโลกินพรือแค่เดือน กินทีเม็ด ไม่ใช่มดคันทีเดียว ที่กินทีเม็ดเบลออีตาย นี่ไอ้คนที่กินทุ่มกินโยชน์นี่ไอ้โต้ย ไอ้ผีนี่เรากินสิ่งเดียว ไม่ใช่กินสิ่งเดียวนะ กูบอกไว้ให้ พันพรือไอ้โต้ ให้ส่งมาสัก 20 สิ่งกูก็กินทัน โอ้ อัน เออ นี่ประเพณีนะไอ้แก้วนะ ใช่ บอกเจ้าภาพหุงข้าวกันสักหม้อ หุงข้าว เออ ถึงทำอะไร แกงส้มนายแพทย์ แกงส้มไรก็ แกงส้มนายแพทย์ อะไรแล้วแกงส้มนายแพทย์ แกงปลาหมอ เห็นเรียกนายแพทย์กันสีตัวโล แสดงว่าหมอใหญ่แล้วเลย แล้วแหลงเรื่องกินแล้วปากเปียก แล้วปากเปียกจิกๆ ถ้าเปียกแสดงว่าข้าวดิบ ข้าวดิบ แล้วกินสิ่งเดียวไอ้เปรตนั้น ไม่ใช่กินสิ่งเดียวไอ้โต้ ทำไมพี่ ไอ้โต้นี่ ไอ้ทอง เออ กูบอกคำเดียว ใช่ วันนั้นจริงแล้ว ใช่ โอ้ เวลานอนแล้วละเมอ นอนละเมอ เออ วันนั้นจริงแล้ว เห็นไหม นอนละเมอ ฉีกวานกูเกือบแหก แล้วไปฉีกไสไอ้โต้ ในฝันนั้นกูฝันว่าได้กินเรียน ฝันได้กินเรียน เออ แล้วเห็นฉีกวานกู ฉีกแล้วนี่เห็นยุ่มเหลืองแล้ว เรียนยกขึ้นเล่น เล่นมึงยกขึ้นเล่น ไม่ยกขึ้นเล่นนะ เห็นไหม แบะถึงขี้แล้วเลย แล้วเบลออีตายโหงแล้วละเมอ วันนั้นจริงแล้ว พันพรือ วันนั้นจริงกว่าป้ากินกางเกงในกู ใครพี่ ไอ้โต้ แล้วกินพรือไอ้โต้ กางเกงในไอ้ทอง อย่านึกว่าเป็นกางเกงในแท้ กางในคนชายนี่เปรียบเสมือนโรตี พันพรือแล้วเหมือนกูโรตี อ้าว กางเกงในคนชายเปรียบเสมือนโรตี ใช่ ใส่ไข่อะ เสื้อในคนหญิงก็กิน ใช่ อันนั้นของหวาน พรือ <laughs> ใส่นมเลยติด เห็นกางเกงในคนหญิงไม่กิน ไม่กินครับ ไซ เค็ม มึงรู้พรือกางเกงในคนหญิงเค็ม ใส่เคยอะ โอ้ย เรียกกันไปเนี่ย เรียบร้อยตายโหง แล้วกาดบุญนี่ตายวันนั้นจริงแล้ว ไซ ได้มาม่ากองหนึ่ง มึงกินแล้วได้มาม่าถ้วยหนึ่งไปกินหน้าจอก เคย ไอ้โต แล้วไปกินพรือไอ้โตไปกินหน้าจอก กินให้อิ่มนะแต่กินหน้าจอก ไซ มันเป็นสองถ้วยขึ้นนะ <laughs> เลยตายโหง มันเป็นสองห่อ เป็นสองถ้วยแต่ไม่อิ่มเลย <laughs> นี่ถ้าป่านี้นะ บอกเจ้าภาพผัดข้าวผัดได้แล้ว ผัดข้าวผัด เออ ข้าวผัดไร ข้าวผัดไข่ใส่เคย เห็นเจ้าภาพว่าผัดแล้วแหละ ผัดข้าวผัด เออ ไม่ ผัดไปกินชาติหน้านี่ แหม เรียบร้อยตายโหง เราทำอะไรดีครับพี่ทอง ตอนนี้เงินในบ้านเราไม่มีแล้ว เอาพันนี้ว่าแก้ว ถ้าเราอยากให้ได้เงินได้ทองเห็นไหม เราต้องเป็นฟิลิปปินส์ เป็นไรก็เป็นฟิลิปปินส์ เป็นไรดาวฟิลิปปินส์ หนังลุงโนราลิเกป่า มึงทำได้ไหม อ๋อ กูได้ ไม่มีปัญหา มึงทำไรมามั่ง กูโนรา มึงนี่ทำโนรา เออ นูเอ็นโนรามาแรกเดียว โนรา เออ มึงติดโนรา กูติดโนราตะกันเนี่ย โนราครูตะเพชรวีจิน โอ้ อัน เออ มึงรำได้โนรา รำได้ ไม่น่าเครื่อง ได้ไหมเครื่อง ไม่มีปัญหา เดี๋ยวไปปล่อยชุดโนราก็โนราเพชรวี ในนั้นแหละก็อีรำมีไรปะไหนก็ ก่อนที่กูอีรำมาไรก็มึงกาดครูให้กูกัน ไม่มีปัญหา แต่เรื่องกาดครูแต่กูกาดเอง ได้ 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 ดูกูไปแต่งตัวก่อน <coughs> ไอ้โตกาดครู <coughs> โอ้ว่าฤกษ์งามในยามดี โอ้ว่าฤกษ์งามในยามดี ยอไหว้น้ำถีแล้วก็ดังถาละนอง ก็กินไป ขอเชิญแกงวัวละมาอยู่ข้างซ้าย ขอเชิญแกงควายละมาอยู่ขวาละน้อง ขอเชิญแกงหมูละมาอยู่หน้า แล้วเหวี่ยงแกงพุงปลาเนาะไปอยู่ไอ้หลัง ขอเชิญแกงหมูละมาอยู่บนหม่อม และก็มาให้ลูกนอนลูกได้นั่ง โอ้ว่าพุงปลาละมาอยู่หลัง ละวางข้างซ้ายละมาข้างขวาละน้อง โอ้ว่านักนึกเหลือเกิน เวลาจะปล่อยโนราออกมาร้องเท่งๆ แล้วออกมาทางร้องแมว หนังเวอร์หนังโนราใหญ่ออกแล้ว โอ้ เป็นศิลปินด้วย มโนรา แน่นอน ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ โอ้ ใครอยากดูดีๆ ก็มีศิลป์ วันนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้พบกับมโนราแก้ว แง้วแง้วศิลป์ ว่าแม่มึงไง <laughs> โนรา โนรา เห็นมันอยู่มันเดือดพระเดียว โนราอะไรนี่ โนราแก้ว แง่วแง่วศิลป์ โนราแก้ว ประดิษฐ์กิน โอ้นี่ลูกลั่นมโนราปลอบ นี่เดียโนราข้าวเหนียวไม่มา โนราข้าวเหนียวไปอรออยู่แถวกาบาน่านู่น นู่นแม่ยกโนราแต่หัวอยู่ <laughs> หรอยจริงโนราแก้ว ทำไรได้มั่งโนราแก้ว ได้เพโนราเราต้องทำบททำบาทได้ปะนั้นเนี่ย ร่ายหน้าตรงร่ายหน้าเซ เป็นโนรงโนราเราต้องว่าบทว่ากลอน ให้มันตรงให้มันชับ เป็นว่าโนรา ว่าได้ ว่าได้โนรา ทำบททำบาทได้ไหม ได้เพ ร่ายหน้าเซ ได้ โอ้ยามเอ้ย โอ้ว่าป่านนี้คนหลับ คนหลับ คนหลับกันหมดแล้ว เดี๋ยว เห็นนั่งหน้าโรงหลับแล้ว ก็ยังนั่งแลอยู่ มึงทำบททำบาทได้บ้างไหม ว่าบทว่ากลอน ว่าโนรงว่าโนราทำบทได้ไหม โอ้ว่าพันนาโนไปอุดร โอ้ว่าพันนาโนไปอุดร ทำปลาช่อนแน่นอนว่างอินละน้อง นี่ทอง เออ ทอง ทอง เออ มึงต่อยมั่งเนี่ย เป็นลูกกูโนราต้องต่อยกัน ต่อยพรือ แต่เมื่อนะกูว่า โอ้เน่ทองเออ แก้วจะเข้ามานั่งแล้วนี้ มึงก็ถามว่านั่งทำอะไร มึงเข้าใจไหม ได้ โอ้เน่ทองเออ แก้วจะเข้ามานั่ง นั่งแล้วทำไร ใครใช้ให้นั่ง มึงนั่งอยู่บ้านใคร นั่งบ้านแม่มึง มึงถามเปรตเปรต นั่งบ้านนู้น นั่งบ้านใคร ใครใช้นั่ง ควักคอกันเดียว เลยตายโหง ว่าให้มันดีที ต่อยให้ดีที โอ้เน่ทองเออ แก้วจะเข้ามานั่ง นั่งแล้วทำไร นั่งแล้วทำฟันแล้วนี้ ไหนละทำฟัน ไอ้เน่ทำฟัน ฟันไปละพระนาย ไปติดละอุดร พระไหนอุดร พระโนอุดร ไม่ใช่ละไม่ใช่ พระโนละอุดร ไอ้พระนั้นก็ไม่ใช่ เอาไหมพระนั้นอุดร ไอ้พระนั้นก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาไหมพระนี่ละอุดร ไอ้พระนั้นก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ พระนู้นไม่ใช่ พระนี่ไม่ใช่ แล้วพระไหน แล้วกูไม่รู้หรอกว่าคอเดียว บ้าๆ กับกูปะจ๊ะ แล้วกูรู้พรือกวางในอุดรเนาะ แล้วสมมุติเอานี่ พระไหนอุดร พระไหนอุดร พระเดอุดร ไหนทำปลาช่อน ไหนมึงทำปลาช่อน ไอ้นี่ปลาช่อน ปลาช่อนตัวเมีย ไอ้นี่ตัวผู้ เดี๋ยว ปลาช่อนอะไร ไอ้นี่ตัวผู้ ไอ้นี่ตัวเมีย ไอ้นี่ตัวผู้ ถึงเวลามันผสมพันธุ์กัน ถึงมันบืดตึม <laughs> บืดตึม ไอ้นี่ปลาช่อน นี่ทำแล้วว่านอน อันไหนทำว่านอน ไอ้นี่ว่านอน อันไหนทำว่าว่าง ไอ้นี่ทำว่าง ไอ้นี่ก็ว่าง ไอ้นั่นก็ว่าง ไอ้นี่ก็ว่าง ไหนทำว่างหิน นี่ว่างหิน ไอ้ไหน ไหนว่างหิน ไอ้นี่ก็หิน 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 อันนี้มา อันนี้มา อามานั่ง อามานั่ง อาตมาปัน อาตมาปัน อันนี้นะ อันนี้นะ ไปอุดร อุดร ถ้าปลาช่อน ถ้าปลาช่อน นั่นว่างหิน ว่างหิน ว่างหิน ว่าปันนาเนาะไปอุดร ทำปลาช่อน พี่สาวเออ ว่างหิน อุดร ทำปลาช่อน นอนว่างหิน อาสาวเออ ปลาช่อนว่างหินละน้อง ปลาช่อนว่างหิน ตานาไปอุดร ทำปลาช่อนว่างหิน ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต โนราแหม่มเลย มารำยาเล็ด สรุปว่าไม่ผ่านโนรา ไอ้โถมึงทำไรได้มั่ง กูต้องลิเกป่า มึงต้องลิเกป่า เออ กูควายแขกแล้ว ควายแขกมึง เออ ไหนลองเล่นลิเกป่า ลองเล่นดิ <coughs> ตอนนี้ไหว้ครูก่อน พี่โถทำได้ ผมทำได้ครับลิเกป่า ลองดูทีครับพี่ <coughs> หัวค่ำเชิญครูแล้วมาอยู่เหนือเกล้าเกศา หัวค่ำเชิญครูแล้วมาอยู่เหนือเกล้าเกศา ราชครูมาของน้อง ลอยแล้วให้ลองกันให้เข้ามา โถดำโถแดงลูกยาจัดแจงให้พ่อมา โถดำโถแดงลูกยาจัดแจงให้พ่อมา ค่ำแล้วน้องเออน้องอา ว่าเอิงเอยจะเอิงเอย และจะทิ้งน้องน้อย น้อย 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 ลอยละลิ้ว ลอยละลิ้วปลิวมา ปลิวมา ปลิวมาตามลม ผ้าแพรละที่น้องสาวห่ม พี่ชายชม พี่ชายชมเสียไหมเอ่ย หอมดอกไก่ไลมาน้องมาแล้วโน หอมมาแล้วโน ดอกสโนไก่โจพามา เว้ยพุ่มมาละพุ่มมาลิน เว้ยพุ่มเลยพุ่มมาลิน หอมแต่กลิ่นเกสรมาลา มาลาเออ เกสรมาลา หอมดอกไก่ไรมาน้องมาแล้วนี่ หอมมาแล้วนี่ ดอกจำปีคนดีพามา เว้ยพุ่มมาละพุ่มมาลิน เว้ยพุ่มมาละพุ่มมาลิน หอมแต่กลิ่นเกสรมาลา มาลาเออ เกสรมาลา นันนา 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 มาแล้วแต่ว่า มาเล่นคืนนี้ทั้งน้องทั้งพี่สุดแต่แสนสบายใจ คืนนี้ไม่ไรคงสุขจริงใจกันแหละว่า โพง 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 ผักกะโยง โอกะยา โพง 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 ผักกะโยง โอกะยา จะพี่ลอยไป ไอ้พวงมาลัยลอยมา สุดยอดพี่ อันนี้เขาเรียกลิเกป่า พี่แก้วเป็นโนรา พี่โถเป็นลิเกป่า พี่ทอง เจ้ามือเบอร์ เจ้ามือเบอร์ อย่างกับกูตีตายโอ้